สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายวันที่ห้า ห้าเดือนสามปีหกแปดนะครับผม สำหรับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะ สามตัวบนสี่หนึ่งหนึ่งสองตัวล่างศูนย์สี่ เข้าศูนย์สี่ ฟันศูนย์เจาะศูนย์สี่นะเป็นตัวเน้น ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าอยู่หกตัว หกตัว นะ นับด้วยไหมนี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าเนี่ย นับหกตัวด้วยไหม ไม่นับดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะจนเกินไป อ่ะเข้าศูนย์สี่ตรงๆเดี๋ยวเรามาตามกันต่อ <coughs> มาตามกันต่อเนาะ เด่นนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง กับสองเนาะ หนึ่งกับสองนะครับก็จะมี <coughs> หนึ่งเก้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด สองเก้าสองแปดแล้วก็สองเจ็ด กันนะครับก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์แล้วก็สองศูนย์ ขอให้มีหนึ่งมาแล้วกันเนาะ ตัวเน้นก็จะมี หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสองเก้า ต่อไปนะครับ ต่อไปมาดู สามตัวกันบ้าง สามตัวนะครับ สามตัวเน้นที่หนึ่งแล้วหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์ เรียบร้อยจบไปแล้วสำหรับลาวพัฒนา วันที่ห้า ห้าเดือนสามหกแปดนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้คนนี้ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ